เด่นี่ว่าไก่ฉ่ำแล้วก็ให้เยอะด้วยปริมาณลูกค้าได้กินน้ำจิ้มใหม่ทุกวันนะเพราะว่าปั่นไปขายไปข้าวก็หุงไปขายไปตลอดทั้งวันเลยลูกค้ามาก็คือข้าวร้อนตลอดไก่ก็จะทอดขึ้นตลอดพีกพีกี่ก็กข,าขายข้าว45กิโล7ชั่วโมงเนี่ยล่าสุดเดี๋ยววันที่22เดือนหน้าเนี่ย1,000เสิร์ฟไฟนะคะเจ้าของร้านแชมป์ข้าวมันไก่ตลาดุมวังสิค่ะ เริ่มต้นเดิมทีเลยคือขายกว๋วยเตี๋ยวค่ะไม่ได้ขายข้าวมันไกอยากหาอะไรข <laughs> ายเสริมกับกว๋วยเตี๋ยวกินกว๋วยเตี๋ยวอยากกินข้าวด้วยอะไรเงี้ยก็เลยลองไปศึกษาใน y o t u u e อดูลองผิดลองถูกกันวันแรกขายได้กำไรส0บสทบบา <laughs> ทำัำไก่ จุดเริ่มต้นที่ขายดีเลยก็คืออัรพลเข้ามาถ่ายรูปแล้วไปโพสต์ลงในชมรมคนรักข้าวมันไก่ก็เลยยุคก๋วยเตี๋ยวไปเลยเหรอก้ามไก่อย่างเดียวทําไม่ไหวพี่ว่าไก่ฉ่บพี่ให้เยอะด้วยปริมาณอ่ะเพราะว่าพี่ก็ขายนักศึกษาแล้วก็ชาวบ้านละแวกนี้เนาะก็ต้องปริมาณเยอะนิดนึง สูตรน้ำจิ้มที่เปียวเค็มหวาน3มรสเลยพริกขิงเนี่ยจะปั่นรวมลงไปในน้ำจิ้มเลยรสชาติก็จะเข้มข้นหน่อยทรก3รสด้วยเคล็ดลับในการหุงข้าวของร้านพี่ที่จะไม่เหมือนร้านอื่นเลยนะก็คือร้านพี่ไม่ได้ใส่ขิงร้านพี่ใส่แค่กระเทียมเจียวแล้วก็เอาใส่มันไก่ลงหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเลยแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวแล้วก็คนจนแห้งแล้วก็รอข้าวสุกอยู่งวันละสี่รอบรอบละ11กิโล ลูกค้าได้กินน้าจิ้มใหม่ทุกวันนะเพราะว่าปั่นไปขายไปข้าวก็หุงไปขายไปตลอดทั้งวันเลยลูกค้ามาก็คือข้าวร้อนตลอดไก่ก็จะทอดขึ้นตลอดพิกพิก7ชั่วโมงข้าสี่สกิโลกินเยอะที่สุด3จานนี่ก็จุกแล้วอะ่ะ <laughs> เนี่ยล่าสุดเดี๋ยววันที่22เดือนหน้าเนี่ย1,000เสิร์ฟ1,000จาน ่าจะคุ้มด้วยปริมาณเยอะอะไรอย่เงี้ขายดีเหมือนเดิมดีกว่าเดิมด้วยเพราะว่ามีที่จอดรถเพิ่มคือไก่ต้มธรรมดาจะเริ่มต้น40บาทพิเศษ54ไก่ทอดธรรมดา45พิเศษ55ไก่ต้มผสมยำคอหมอูราคาก็จะอัพขึ้นไปอีก ร้านอยู่ตรงตลาดซุ้มวลังสิตนะคะเออเซิร์ชใน Google Map ก็คือร้านแชมป์ข้าวมันไก่ตลาดซุ้มวัลังสิตค่ะเปิดตั้งแต่1 1โมงครึ่งถึง3ทุ่มนะคะเบอร์โทรติดต่อ0625824982ร้านจะหยุดทุกวันเสาร์ค่ะสามารถแวะมาลองชิมได้นะคะ